มื้อนี้ชวนทำแกงส้มผักบุ้งปลากระป๋อง ผักบุ้งที่ใช้เป็นผักบุ้งไทยให้เราหั่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นเตรียมปลากระป๋องในปริมาณที่ต้องการ วิธีการทำเราก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำ จากนั้นก็ใส่เกลือแล้วตามด้วยพริกแกงส้มแล้วก็กะปิ แล้วเราก็ทำการคนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดี เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่ปลากระป๋องลงไป สูตรของเราจะไม่เอาปลากระป๋องไปตำกับเครื่องพริกแกงนะคะ เราจะใส่ปลากระป๋องแบบนี้ลงไปในน้ำแกง เราจะใช้ทัพพีตัดปลาให้เป็นขนาดที่เราต้องการ จากนั้นเราก็จะทำการปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลา เมื่อชิมรสชาติแล้วได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะใส่ผักบุ้งลงไปต้มต่อ เมื่อผักบุ้งสุกก็ทำการปิดเตา จากนั้นเราก็จะบีบมะนาวลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้าย เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงส้มผักบุ้งปลากระป๋อง เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ